วันนี้มาร่วมงาน GrabFood ครับยังไงบ้าง
ครับผมก็ดีใจครับก็ดีใจอย่างแรกเลยก็ดีใจที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับของ Grab Food นะครับผมแล้วก็มาร่วมงาน
เออ
Grab Food นะครับ Mega Sale ประกาศศักดาคุ้มนะครับผมก็
ครับผม
ลดเยอะมากครับลดถึงวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะครับใช้ตั้งแต่วันนี้เลยครับก็ไปเข้าตรงใช้โค้ดส่วนลดนะครับแล้วก็เขียนว่า Mega จะได้ลดถึง 90% เลยครับ
ใช่ครับ
เยอะมากครับใช่
แต่เขาก็มีรถตลอดอยู่แล้วด้วยเนาะร้านนี้ยิ่งจัดใหญ่เข้าไปอีกเลย
คือเรียกว่าอะไรอ่ะ Grab นี่มีโค้ดอยู่ตลอดอยู่แล้วแล้วก็ลดแบบเยอะมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมาพิเศษช่วงนี้แหละครับจะเป็นช่วง mega sale ครับใช่แล้วก็นี่แหละตามที่โค้ดพูดไปเลยก็ลดถึง 90%เลยครับ
ใช่ครับ
พี่เจมส์โฟร์ทใช้บริการบ่อยปะ
เออ
ทุกวันครับผม
โอ
อ่
้
บ่อยครับบ่อยบ่อยบ่
แฟนพันธุ์แท้เลย
เช้านี้
ใช่
เออ
ใช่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 
ชอบสั่งอะไรคะเป็นพิเศษอาหารที่แบบชอบสั่งแล้วแบบได้เร็วถึงใจ
เออ
คือก็สั่งแบบสั่งแทบทุกอย่างเลยใช่ครับตั้งแต่แบบว่าเครื่องดื่มยันแบบของกินของหวานเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยให้เลือกสรรเลยครับ
ใช่ สั่งทุกอย่างเออ ของหวานเออ ครับผม
แป๊บเดียวตอบโจทย์เลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับผม
โอเควันนี้เป็นไงคะได้มาเจอแฟนๆเยอะแยะมากมายแล้วเจอพี่ไมกี้พี่มิลลี
เออ
ดีใจครับ
มีลีด้วย
ด้วย
ดีใจมากเลยครับก็ฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆพี่มิลลินะครับแล้วก็พี่ไมกี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาให้กำลังใจ พี่ไมกี้แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราเยอะพี่มิลลิแล้วก็พวกเราเยอะมากเลยครับก็ขอบคุณมากกลางสยามเลยก็อาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าขอบคุณมากที่มา
น่าใช่ครับ เออทุก
เชียร์กัน
คนมากันเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ผมเพิ่งรู้นะเอ้ย
ใช่
ผมเพิ่งรู้ว่าพี่ไมกี้เนี่ยอายุ21เอง
เพิ่งรู้
อ่าใช่
ใช่ใช่ใช่
เอออายุเท่าๆเราเลย
แต่พี่เขาเรียนจบ
อะไรนะครับ
แต่พี่เขาเรียนจบ
พี่เขาเรียนจบ
เก่งไง
ที่เรียนจบเขาเก่งไง
อ่า แต่เราเนี่ยเพิ่งเริ่ม
เออเราเพิ่งเริ่ม
<laughs> เราเพิ่งเริ่ม
ใช่คือไวๆเดียวกัน <laughs> แต่ว่าตั้งแต่จบหลังไม่รู้
เคมีโดนเส้นไหมคะ
เคมีเออ
โดนเส้นมากผมชอบพี่ไม
โดนเส้นปะ
คือ
กี้นะด้วยความที่อายุแบบใกล้ๆกันด้วยเนาะ
ใช่คือน่ารักมากเลยคือแบบว่า
หลังเวทีก็คุยกันอยู่
ใช่คือหลังเวทีคุยกันคุยแบบเต็มไปหมดเลยว่าเออผมก็ไม่รู้ไงว่าการแบบถ่ายละคร ที่ช่อง
ช่องสาม
ช่องสาม
สามอะไรอ่ะเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยผมก็ถามเขาแบบเขาบอกว่าเนี่ยพี่อ่ะเคยถ่ายแบบ7
ใช่ช่องหลากสี
วัน8 วันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เก่งเก่งเก่งนับถือมาก
อืมใช่ใช่
แล้ววันนี้เป็นคะแบบกิจกรรมบนเวทีเสียงเป็นไง
โหเสียงแหบเลยดีเมื่อกี้ร้องเพลงได้อยู่
คอแห้งเลยไหม อ่า
เออ
เกือบร้องเพลงไม่ไหวแล้ว
เออ คือตะโกนไปฉ่ำ
เออเออได้แรปด้วย
ใช่ได้แรปด้วยอย่ากินลำไยน้ำลายอย่าย้อน
อะไรนะ
ไอ้กินอย่าย้อน
<laughs> อย่าอย่าย้อย เช้าฟาดปัดปัดมันจะปัดปัดปัด
ใช่
เออ
<coughs>
ครับ
ก็ถือเป็นกิจกรรมที่สนุกสนุกวันหนึ่งเนาะ
ครับผม
ใช่ครับเออ
ก็เดี๋ยวไปรักษาเสียงก่อน
ใช่ใช่
แรปเปอร์ท่านหนึ่งอ่ะเดี๋ยว
จริงๆเพลงพวกเราก็มีแซมแซมแรปอยู่แล้วนะเออใช่ครับ
เออไม่ใช่มีแรปเออ
เนี่ยลบยังอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้แรปสับเหมือนพี่มิลลิ
แบบพี่บิลลี่ รักแล้วเว้ยเออ
เออรักเหมือนกันนะเว้ยเออ
เออ บอกรักกัน
แต่วันนี้ได้ร้องเพลง Sorry คู่กับ
อันนี้บอกกันเอง
เออ sorry ด้วยนะ
พี่มิลลิกันแล้ว
ใช่
เป็นยังไง
หลังจากที่เอาเพลงเขาไปร้อง
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหใครจะไปคิดว่าชีวิตครั้งหนึ่งได้แบบว่า อยู่บนเวทีเดียวกับศิลปินระดับโคเชล่า
<laughs> นี่
โอ้โห คือเป็นเกียรติเป็นศรีต่อแบบว่า
วงปลาการ์ตูน
วงตระกูลต่อเส้นเสียงของผมที่
วงปลาการ์ตูน
เส้นเสียง
เก็บไว้ร้องวันนี้โดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่บิลลี่นะครับที่
อ่า
ให้พวกเราได้ไปร่วม featuring ด้วยครับ แต่ที่จริงอยากไป featuring กับพี่
นะอนาคต
ในอนาคต
ไมกี้ด้วยนะ
พี่ไอกี้เออ
กับพี่ไมกี้
แต่ว่าเสียดายคือเวลาไม่พอแล้ววันหลัง
ใช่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 
มีอะไรอยากแบบร้องเพลงกับพี่มิกกี้พี่ไมกี้ไหมเพลงไหนที่แบบถ้าเลือกได้
เออ
ชอบเพลงอ่ะ เพลงเนี่ยรักนะเว้ย
แล้ว
อ่
เออ
เว้ย
า
คือมันสะใจให้ผมนั่งไอ้ยืนอยู่หลังเวทีแล้วฟังก็โอ้โหมันสะใจจริงๆเลย
ลอง
อืม
ใช่
เออขอสักหน่อยเหรอลองสักหน่อยมาสักหน่อย
ลองได้ไหมโซโล่ตอนนี้ได้ไหมคะ
ลองกับเขาเหรอให้เขาออกมา
อ๋อเนี่ยตรงนี้เนี่ย
มาเดี๋ยว
ตรงนี้เนี่ย
อ๋อให้เขามาเลยเหรอ
เออ
ไม่เราสองคนอ่ะ
ไม่เป็นไรอ๋อเราส่ง
จริงๆผมชอบเนี่ยสุดปังอ่ะของมิลลิ
อ่
เออ
ใช่ใช่ใช่อยากร้องเพลงนั้นอยู่
า
ครับผม
อ่ะงั้นฝากกิจกรรมวันนี้ก่อนกัน
ครับ
ครับผม
ฝากงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ฝากกิจกรรม
กิจการ กิจกรรม <laughs> กิจการ
การก็รู้
ได้คำถามภาพปะ
ครับฝากกิจกรรมยังไงครับ
ครับฝากกิจกรรมวันนี้ด้วยนะครับผมก็เป็น
ครับ
Grab Food นะครับใส่โค้ดเมกะ
ครับ
ลดสูงสุดนะครับ 90% ไม่มีขั้นต่ำนะครับผมกับงาน
90% โอ้โห
Grab Food นะครับ Mega Sale ประกาศศักดาลดใหญ่ใส่สุดเลย
สักดารถใหญ่สุดสุด <laughs> ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ครับผม
อ่ะ
ดีนะอ่านตรงนั้นสั่นพอดี
มางานของเราสองคนมาก
เด็กงานของเราสอง
อัปเดตงานของเราสองคน
อะไรครับ
คน
หน่อย
ที่เขาเปิดตัวรักแห่งสยาม The Musical ไป
อ๋อขอบคุณสำหรับ
อ่า
เรามีโอกาสไหมของเรา
โอกาสนะครับผมก็ยัง
ยังยัง
เอ๊ะ
ยังยังไม่ประกาศนะ
หรอ เออ
ไม่หลายคนก็รู้แบบอยากให้เป็นเราทั้งสองคนอะไรอย่างนี้
เออจะเป็นเรา
อ๋อคือผมอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะบอกตามตรงคือไม่รู้ว่านักแสดงเป็นใครด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมก็ถ้าเปิด cast นะผมก็อยากลองไป cast ดูนะแต่ว่าไม่รู้จะมีเวลาซ้อมหรือเปล่านะอะไรเงี้ย
พี่เจมส์สายตา
ยังไงยิ้มมีเล
เจมส์ครับสายตา
มีเลสในอ่ะ
สไนนะ
เออสายตาเรามี
สายตาเรามีอะไรอยู่
ผมยิ้มเฉยๆ
เออ
ดูหน่อย
ไม่ทุกการกระทำของพวกคุณต่อจากนี้จะ
คุณอย่ามี พิราบสิ
อะไร
ถูกจับตา
เออ
ฮะ
มอง
ตอนนี้ถูกจับตามองนะทุกการกระทำ
เออ
เอาจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม
ครับ
ก็ช่วงไหนเห็นผมร้องเพลงแบบโห
เออ
เออ
ก็รู้เลยว่าผมเล่นแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
รักแห่งสยามไม่มีเพลงนี้โอ้โหอะไร
อ๋อเหรอ ไม่โอเปร่าละครเวที
อ๋อโอเคโอเค
เอางี้เกิดทันกันหรือเปล่า
นะครับ
เกิดทันไหมรักแห่งสยาม
เกิดทันกันไหม
เออแม่ผมเคยเปิดให้ผมดูตอนเด็กๆอยู่นะ
โอ้โห
อุ้ย พี่วัย
โอ้
อะไร
รุ่นแล้วนะตอนนั้น
ก็รุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่อะครับใช่ใช่ใช่ไหมรุ่นพี่ใช่ไหม
เออ
ใช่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  รอติดตามครับว่าจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวน่าจะมีประกาศมานะ
อืม
ครับผม
ถ้ามีโอกาสก็คืออยากลองเนาะ
อะไรครับ
ถ้ามีโอกาสก็คืออยากจะลองไปในเวแบบละครเวทีบ้างอะไรบ้างนี้
อยากไหมอยาก
ใช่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 
คือคนจะดูไหมอะถ้าเราสมมติว่าเราเล่นอะ
ใช่นะใช่ เออเราเล่นมันจะดูไหม
เออ
เขาจองตั๋ว
เขา
คน
ข้ามปี
จองตั๋ว
จะดูไหม
แล้ว
นะเออจองตั๋วข้ามปีเลยนะ
เออถ้าสมมติว่าคนอยากดูก็เรียกร้องมาได้อะเผื่อ
แต่เล่นเล่นรอบเดียวพอ
พี่ถาจะใจอ่อนนะให้เล่น
เอ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเพลงลบยางเมื่อวานได้รางวัล
ลบยัง
อ่าใช่ครับเป็นรางวัลของ
เป็นไงครับ
ฮะ
Y ใช่ไหมครับ
อ๋อ
รางวัล
Y Award ใช่
ครับ
Y Award
ไหมของ Nine Entertain
คิดว่ากับว่า
Y Entertain Award ครับ
เอา Y Entertain Award ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ดีใจ
ดีใจ
ดีใจไหมคุณดีใจไหม
เป็นเพลงคู่ของคน
เออเพลงคู่เพลงคู่เพลงคู่ใช่ดีใจครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติเป็นศรีวงศ์ตระกูลผมเหมือนกันครับ <laughs> ที่ได้รับรางวัลนี้ครับก็เป็นรางวัลที่
เอาไปให้แม่หนิง
เอาไปให้แม่หนิงกับแม่ปุ๋ยเนาะ
ได้
เออใช่ก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าก็ตั้งใจทำทุกเพลงแหละว่าให้แต่ละเพลงออกมาดีแล้วก็ออกมาเป็นยังไงก็ขอบคุณทีมเบื้องหลังด้วยที่แต่งเพลงนี้ขอบคุณซีรีส์ด้วยครับ
มันหลังๆเพลงมันจะ
16ล้านแล้ว
mass มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
หวังว่าครับ
สำหรับเพลงลบยัง
ใช่ก็ใช่ก็เห็นคนเต้นกันเยอะนะใช่
ได้
ใช่ใช่ใช่
16 ล้านเลย
คือผมอ่ะผมก็ไปส่องมาล่าสุดเพลงลบยังเพราะว่าได้รางวัลปุ๊บเฮ้ยผมไปส่องเทรนด์ดีกว่า
อ่าสอง
มันเป็นยังไง
ว่าเนี่ยใครเนี่ยได้แบบว่าคนกดไลค์เยอะสุดผมก็คิดว่าเฮ้ย
เออ
น่าจะเป็นเราแน่
เราเป็น เจ้าของเพลงแล้วคนกดไลค์เยอะที่สุดแน่นอน
ๆสรุป
เออ
สรุปใคร
สรุปเป็นพี่มาเบล
มาเบล
เอาเหรอ
คือเขาไม่ต้องยืนเต้นอะไรพวกเราให้เหนื่อยเลยเขาแค่นั่งเต้น
เขาแค่ lip sync
แล้วก็ทำท่าหน้าสวยๆ
น่ารักอยู่แล้ว
ก็เต้นจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โหคนดูเยอะมากแต่ขอบคุณพี่มาเบลเหมือนกัน
เออ ใช่ขอบคุณครับ
ใช่ที่ทำให้เพลงเรามีคนฟังเยอะขึ้นนะใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่าง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ล่าสุดพี่กัฟเขาเอาไปร้องในคอนเสิร์ตนะ
เออพี่กัฟเอาไปร้องใน
อ่
ปกติมันจะเป็นแบบ
คอนเสิร์ต
า
พี่ๆน้องๆเจม
อ๋อพี่เห็น
อ๋อพี่
ร้อง
อยู่
กัฟกับพี่ห
แต่ว่าพี่กัฟเอา
พี่
ลิง
ไปร้อง
กัฟกับหลิงออมใช่
พี่ออมใช่ไหม ใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่ครับ
เกียรติเป็นสีต่อ
เอาวงตระกูลอีกแล้วเหรอ
เออใช่ใช่
<laughs> ครับก็ดีใจดีใจดีใจที่คนเอาไปร้องกันครับก็ นั่นแหละขอบคุณมากครับ
เอาไปร้องกันเยอะๆครับผม
ครับ
ค่าลิขสิทธิ์ไม่น่าแพงมากเนอะ
ไม่แพงหรอกเดี๋ยวจ่ายให้
เออใช่
ร้องฟรีได้ไหม
ร้องฟรีได้ไหม
ร้องฟรีได้ไหมถามพี่ถาดู
ถามไม่ถ่ายดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมเจมใจอะผมอยากให้ร้องอยู่แล้วให้ฟรีได้ผมให้ไปแล้วอะไรเงี้ยเออเพราะเพลงมัน
เออใช่ เออ ลองซื้อดูลองซื้อลิขสิทธิ์
ซื้อลิขสิทธิ์เหรอ
เออจากพี่ถา
โอ้โหแล้วจะหมดตัวเลย
แต่แฟนๆเขาเรียกร้องนะว่าอยากดู full version จากพวกคุณ
เออ
อยากดูแล้ว
full version
เป็นแบบ full version ที่เป็น
ใช่ลบยังที่เป็นมีเต้นด้วยอะไร
ก็ลองไปเมื่อกี้ก็
เต้น
ด้วยใช่ไม่เมื่อกี้คุณร้องอย่างเดียวไง
ไม่แบบที่เป็นแบบ จริงจังเลยทั้งร้องและเต้นอย่างนี้
อ๋อ dance
ใช่
ไงเออ
performance
ใช่มีโอกาสไหม
ใช่
โอ
อะ
อ๋อ้ เขาทำมาแค่ท่าเต้นท่อนฮุกอะสิ
ใช่
เราไปสร้างเพิ่มไงเราไปสร้างเพิ่มได้
อ๋อสร้างเพิ่มใช่ไหมเออก็มีโอกาสลุ้น
รอดูรอดูรอดูยังไม่แน่ใจครับแต่
ใช่ รอดูก่อนว่าเพลงมันจะเอาไปยัง
เออ
ใช่
ยังยัง
กว่าจะมี
หรือสตาร์ลิมปิก
ท่าเต้นเต็ม
เออ
โอลิมปิกนี้เหรอ
สตาร์ลิมปิกไหมมีได้โชว์ไหม
ตอน
เฮ้ย
สตาร์ลิมปิกเหรอสตาร์ลิมปิกเขาเล่นกีฬากันใครเขาโชว์
เออ เฮ้ยเขามีคอนเสิร์ตด้วยไง
ที่เราร้องเพลงเลย
เอาเขาประกาศแล้วเหรอ
อ้าวประกาศแล้วสิ
อ๋อครับ
เออ
อ้าว
ใช่ใช่ ก็อาจจะครับผม
เออ อ่ะแล้วไงตอนนั้นปีกเราเตรียมตัวถึงไหนครับ นักบอลทั้งสองได้ซ้อมบ้างหรือยังเอ่ย
สายตามันดูแบบว่า
คือแค่ร้องเพลงเมื่อกี้ก็เหนื่อยแตกแล้วเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าปีนี้ผมอาจจะแบบว่า
เหนื่อยแล้ว
ไม่ได้เหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วยังฟิตยังปึ๋งอยู่อะ
อะไรปีนี้ก็
โอ้ผ่านแค่ปีเดียวโธ่
ไม่คือรู้สึกว่ามันแบบว่าน้ำหนักมันเยอะแล้วอะ กินเยอะ
ฮะ
เราก็เข้า
ไอ้เขาหนักกล้าม
เออเราก็เข้าฟิตเนสตลอดนะมัมหมี่ผมขอมี
หนักกล้ามเนี่ยคนเนี้ย
อ๋อ
กล้ามได้ไหมอ่ะยังไงครับ
<laughs>
นี่วันนี้ยังบ่นตอนเช้ายังบ่นปวดหลังอยู่เลย
อ่า
เออปวดหลังอะ
เออไม่ได้ลิฟต์มา
ไม่ใช่ว่าช่วงนี้ฟิตร่างทองอยู่เหรอคะ
เออ
ฮะไม่มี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 มีแต่พุงแล้วตอนนี้
เดี๋ยวสตาร์ลิมปิกเขามีประกาศแบบยก weight แข่งยก weight
อ่า
มีโฟร์มีพี่จอร์ดวีอาร์มี
โอ้ยอย่าเลยอย่าไปเอาผมไปแข่งเลย
เอออย่างเจมีไนน์เห็นกล้ามเขาที่ถ่ายลงล่าสุดเราเป็นไงบ้าง
เขาถ่ายลงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เขาทำ
กล้ามเขา
กลางเขาอะ
ตอนไหนอ่ะ เมื่อเช้าเหรอ
ไม่ได้ถ่ายถ่ายเลย
อ๋อไม่รู้
ถ่าย
<laughs> อ๋อที่นี่ไงที่ไปไอบาร์ด้วย
อ๋อ
เออ
เออ
เออก็ดี
ไม่คือมันคือไม่ใช่ไม่ได้จะโชว์กล้ามซะหน่อยอันนั้นน่ะคือมัน
ไม่แล้วคือไป
จะโชว์ จะอยาก
ไอบาร์อย่างหล่อเลยแบบโชว์กล้ามเรียบร้อยแต่ว่าในถังน้ำมีเป็ด โอ้โหกาฟิวเออ
เป็ดเหรอ่ะ คุณอยากเป็นเป็ดในถังน้ำเหรอ่ะ
ไม่ได้กราบกราบเลย ครับผม
อย่างพี่เจมส์ก็ไปตีแบดกับพี่เตเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อของเรา
อืม คุณพ่อ
อ๋อคุณพ่อผมขาพลิกเหมือน
เล่นคาถาบวม
ขาบวม
ผมไปแล้ว คุณพ่อผมสงสารคุณพ่อมากเลยแต่ว่าเรียกว่าอะไรคุณพ่อใช้เรียกว่าอะไรครับ
บวม คุณพ่อ
คุณพ่อเขาบอกว่าเขา เรียกว่าอะไรเตรียมตัวมาตีแบดโดยการซื้อไม้แบดมา3อันแต่ว่าถุงเท้ายังขาดอยู่เลยผมก็ได้แซวไปแล้วก็ตีตีไปตีมาพี่เตขาพลิกก็เป็น feel เหมือนผมนี่แหละใช่แต่ว่าเป็นข้างขวาครับก็ขอให้พี่เตหายไวๆนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาตีแบดกันอีกนะจ๊ะพ่อจ๋า
กับเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายนะคะพอดีเดี๋ยวน้องต้องไปแล้ว
ค่ะ อ่ะค่ะ
ครับผม
เราต้องไปโรงพยาบาลแล้วครับไป
เอายัง
ตอนนี้เป็นลม หยอกหยอก
อ่ะถ้างั้นก็ฝากอะไรก็ได้ครับเออฝากอะไรก็ได้ครับฝากงานฝาก
ครับผมก็ฝากGrab Food ด้วยนะครับ ก็เป็นดีลเด็ดแห่งปีนะครับ ก็เป็นเรียกว่าอะไร hot deal hot deal ก็อยากให้ทุกคนลองไปใช้โค้ดกันดูนะครับ โค้ดมีชื่อว่าเมกานะครับผมลดถึง 90% เลยนะครับผม
ครับผมก็ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับถึงวันที่ 22 ธันวาคมนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งอะไรมาแบบเลี้ยงฉลองสิ้นปีก็สามารถไปใช้โค้ดส่วนลดได้นะครับ
อ่า ใช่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 
ที่ Grab Food นะครับ
ใช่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 
อะไรนะครับ
สั่งอะไรกินดี
สั่งอะไรดี
สั่งอะไรกินก็ได้นะครับผม
สั่งอะไรให้คุณหนูก่อน
บอนชอนก็ดีนะ
อะไรครับ
อยากสั่งอะไร
บอนชอนนี่เลิศเลย
เออ
เอาชอนก็ได้
บอนชอนนี่เลิศเลย
ได้บอชอนใน Grab Food ก็มีครับผมใช่
ใช่จ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
แต่อินเสิร์ตก่อน